ยังมีอยู่ไหมชุดข้อมูลนี้ครับ เนี่ยมันจะบอกเลยว่า อีกเนี่ย การวิเคราะห์ประเด็นเชิงระบบ คือการมองระบบเนาะ เราอยากทำประเด็นไหนคือประเด็นที่อยากทำ ช่องข้างบนต้นน้ำอยากทำประเด็นไหนฉะนั้นกิจกรรมเพื่อไปตอบว่าประเด็นนี้มันสามารถใช้กิจกรรมอะไรไปรองรับ ในช่วงต้นน้ำ พอกลางน้ำทำกี่เรื่องเรื่องไหนแล้วใช้กิจกรรมอะไร ไปตอบ นะครับ เนี่ย อันนี้คือข้างล่างคือตัวกิจกรรมเนาะ นะครับ ไม่มีใครพานะ ของจริงที่ถ่ายรูปมามียังอยู่ไหม ยังอยู่นะมันสามารถกลับไปดูได้เลยนะครับแต่ผมจำไม่ได้แล้วของท่านท่านเขียนเอง นะ ยังมีอยู่นะ ผมเชื่อว่าทุกคนจะอยู่ในหัวตลอดเรื่องนี้ตั้งแต่วันแรกจนจบโครงการนะครับเพราะว่าทุกท่าน ก็คือว่าเป็นเครื่องมือที่เราพัฒนากันอย่างยิ่งวันก่อนว่ากว่าจะออกมานะครับส่วนประเด็นต่อไปก็คือว่า เนี่ย พอเราได้กิจกรรมจากต้นน้ำกลางน้ำเมื่อกี้เนาะ เราเอากิจกรรมมาไล่กิจกรรมที่หนึ่ง provider คือพวกเราเนาะ ต้องทำความรู้จักตัวเองก่อนเนาะเราคือ provider หน่วยพัฒนาอาชีพคือพวกเรา นะครับวันก่อนมีคนไปเมืองทองแล้วสับสนนึกว่าตัวเองเป็น เพราะเราคือกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ก็อยู่ในเขาเรียกก้ำกึ่งระหว่างผู้ด้อยโอกาสกับหน่วยพัฒนาอาชีพ ก็เลยสับสนนะครับต้องบอกว่าเราคือหน่วยพัฒนาอาชีพ ฉะนั้นในกิจกรรมเนี้ย บทบาทของหน่วยพัฒนาอาชีพทำอะไรใส่ลงไปมีอยู่ใช่ไหม มีอยู่บทบาทของวิทยากรมีไหมในนี้มี นะครับของชุมชน ซึ่งเราต้องประสานผู้ใหญ่บ้านกำนันอบต.เนาะนะครับกลุ่มเป้าหมายที่เป็นอยู่ในลิสต์ที่คุยเมื่อกี้ ครับแล้วก็อื่นๆเขามีบทบาทอะไร เขามาทำอะไรในกิจกรรมที่หนึ่งนะครับกระบวนการเป็นอย่างไรฉะนั้นกลับไปที่ นู่นเลยโปรแกรม
หมดแล้วเหรอฮะ
กลับที่โปรแกรมมัน2เฟรมนี้ใช่ไหมแค่นี้แหละครับ พอกลับไปที่โปรแกรม เนี่ย ต้นน้ำกลางน้ำก็คือเอาดึงมาเลยครับ เนาะต้นน้ำกลางน้ำดึงมาเลยตรงนี้เนาะแต่ว่าเวลารายงานเขาเอาเฉพาะส่วนที่ทำตรงเนี้ย แต่มีไหมบีที่ใส่ไว้ก่อน ใส่เป็นชุดข้อมูลไว้ก่อน น่าจะพัฒนานะเพราะทุกโครงการมี คือเราเขียนไว้หมดแล้วว่าต้นกลางปลาย อันนี้ปรึกษาว่าเอายังไงเนาะเดี๋ยวเราต้อง ให้ไปใส่เอาเองก่อน นะครับต้นกลางปลายเราสามารถทำได้ เพื่อมันจะได้เห็นว่าเวลาเราทำกิจกรรมเนี่ยปลายทางเราไปอยู่ไหน คือปลายทางที่เราอยากเห็นน่ะมันคืออะไรอันที่สองก็คือว่า สิ่งที่มันเพิ่มมาของพอจากกิจกรรมตัวนี้กิจกรรมที่หนึ่งประชุมวางแผนโครงการเนี่ย หน่วยพัฒนาอาชีพบทบาททำอะไรครับ เนาะบทบาทหน้าที่หน่วยพัฒนาอาชีพ วิทยากรชุมชนนี้ที่คุยเมื่อกี้มีอยู่แล้วแต่สิ่งถ้ามาอยู่ในรายงานตัวนี้รายงานความก้าวหน้าใช่ไหม ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นของตัว provider เมื่อก่อนเวลาเราเขียนผลลัพธ์ของกิจกรรม เกิดนั่นได้นี่แต่เรานี้เราให้แยกเป็นเจ้าเจ้า ตายอยู่นี้ แยกเป็นเจ้าเจ้านะครับเหมาไม่ได้ครับ แต่มันไม่จำเป็นว่าต้องเกิดทุกคนเนาะ แต่ว่าต้องแยกเลยว่าหน่วยพัฒนาอาชีพเกิดอะไรขึ้นจากกิจกรรมนี้ผลลัพธ์เช่น ได้เข้าใจ วิธีทำงานของ หน่วยงานที่เข้ามาเป็นวิทยากรเพราะเราได้แบบนี้สมมุติเนาะ เราเมื่อก่อนเราไม่เคยรู้จักรู้ว่าวิทยากรคนแบบนี้ทำไงแต่เราได้เข้าพอเราชวนมาอบรมอะไรก็ได้เข้าใจวิธีของวิทยากร มันก็ลงไปได้ ตัววิทยากรยังไงวิทยากรได้เข้าได้พัฒนารูปแบบ การพัฒนาอาชีพที่ เน้น เขาเรียกเป็นการแชร์ความร่วมมือแล้วเพราะเราต้องการพัฒนาอาชีพผ่านการศึกษา จัดการศึกษาผ่านพัฒนาอาชีพเขามาคือแค่ตัดผมเฉยๆไม่รู้การศึกษายังไง soft skill คืออะไรกูไม่รู้แต่รอบนี้วิทยากรต้องเรียนรู้เรื่อง soft skill ซึ่งพวกนี่คือหน้าที่พวกเราที่ต้อง เขาเรียกว่าแชร์กัน เรื่องอาชีพบางทีเราไม่ใช่ถนัดโดยตรง แต่สิ่งที่ provider ต้องเรียนรู้ก็คือ การจัดการศึกษาเรียนรู้นอกระบบ ผ่านอาชีพที่เราฝึก นี่คือสิ่งที่พวกเราต้องมี เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวผมจะมีการฝึกอบรมเรื่องนี้โดยเฉพาะเนาะเรื่องของการ เดี๋ยวอาจจะต้องมาคุยกันในรายละเอียดซึ่งเราจะต้องเอาเครื่องมือที่เรามีไปรวมกับวิทยากรที่เราเวลาเราจะชวนวิทยากรไม่ใช่เขามาพูดอะไรก็ได้ตามที่เราคิดแต่เราอยากเห็นว่าเราอยากให้ สิ่งสำคัญคือตรงนี้ครับ หนึ่งได้ทางอาชีพ อาชีพไม่พอครับยกระดับทางการศึกษาไปด้วย เรื่องกระบวนการคิด เนาะ ตัว K ตัว knowledge เกิดอะไร ตัวทักษะ attitude ทัศนคติที่เปลี่ยนไปคืออะไรฉะนั้นเวลามองเรื่องการศึกษาให้มอง3ตัวนะครับตัว knowledge ตัวความรู้เนาะ ตัวทักษะตัว skill และ attitude คือทัศนคติ3เรื่องนะครับเวลาเขาประเมินในเรื่องของการศึกษา ฉะนั้นเวลาแปลออกมาเป็นตัวทักษะก็มีทักษะอีกมากมายหลายเรื่อง นะครับลองไป search ดูในอินเทอร์เน็ตใน Google เลยครับ ตัว KAS เนาะ อันนี้เป็นสิ่งที่เราสามารถเรียนรู้ได้เบื้องต้นฉะนั้น พอเรามองเป้ากลุ่มเป้าหมายต้องเกิด KS ฉะนั้นหน่วยพัฒนาอาชีพต้องทำยังไงและเราเรียนรู้อะไรเพิ่มขึ้นตัววิทยากรที่เข้ามาช่วยมันเรียนรู้อะไรเพิ่มขึ้นและทำงานเป็นแบบไหนผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับวิทยากรก็น่าจะเกิดเพราะว่ากสศ.ลงทุนครั้งนี้ หนึ่ง มันประเด็นการศึกษากองทุนเสมอภาคเพื่อการศึกษาไม่ใช่ศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงาน ย้ำ และขีดเส้นใต้ กองทุนเสมอภาคเพื่อการศึกษาไม่ใช่ศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานและก็ไม่ใช่ทำสินค้าโอท็อปแบบพช.พัฒนาชุมชน เนาะฉะนั้นเราต้องจัดการศึกษาพอประเด็นแบบนี้นี่คือการผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ชุมชนผู้นำเกิดอะไรขึ้นนะครับอันนี้คือระบุส่วนช่องข้าง ทางขวาตรงนี้คือกระบวนการในเวทีในกิจกรรมนั้นๆที่เราใส่ลงไปก็คือไอ้นี้มันอยู่ในแผนอยู่แล้ว เนาะแต่ว่าแผนที่เกิดขึ้นจริงก็ว่าไป หนึ่งกิจกรรมทำแบบนี้หมดครับ สมมุติว่า ในงานงวดที่หนึ่งทำ7กิจกรรมก็ไล่แบบนี้เลยครับเนี่ย มีทั้งหมด14 15 16 16กิจกรรมสมมุตินะ มีคำถามไหม ถามแบบท้าทายมากเลย
ที่เราวิเคราะห์ก่อนมันเป็นการวิเคราะห์ภาพรวมและกิจกรรม
ครับ
ตัวโครงใหญ่ใช่ไหมครับไม่ใช่
ตัวโครงใหญ่ครับ
ที่เราวิเคราะห์ไว้คือโครงใหญ่ทั้งหมดสำหรับผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดทั้ง4 5 6 7 รายที่อยู่ในกลุ่มเป้าหมาย
ครับ
แต่ว่าพอรอบนี้เนี่ยผมว่ามันน่าจะชัดขึ้นเนาะเพราะว่าวิเคราะห์กิจกรรมแต่ละคำทำให้เกิดเห็นภาพ อย่างน้อยที่สุดก็คือว่าผลลัพธ์ก็คือเราได้การประเมินตัวเอง ว่าเรารู้อะไรจัดการอะไรบ้างกับการศึกษาที่ในส่วนของแต่ละกิจกรรม
ครับ
ซึ่งอันนี้น่าจะตอบโจทย์ได้ชัดขึ้นแล้วครับผมว่าทีมโครงการน่าจะวิเคราะห์ได้ง่ายขึ้นกับโครงการที่ผ่านที่จะตอบในอนาคตครับขอบคุณครับ
ครับ ผมต้องขอโทษพวกพี่เนาะ โปรแกรมเมอร์เมื่อกี้ผลลัพธ์ที่ได้นี้ไม่มีนะครับมาตอนเช้าไม่มีเขาชวนผมออกไปข้างนอก5 นาทีกลับมาถึงมีทันที ผมบอกว่าถามเฉพาะบทบาทพอไหมล่ะครับ มันไม่พอแล้วพอทำไปแล้วมันต้องเกิด นี่คือเพิ่มลงไป ถามว่าบีไม่ได้ทำมาทีเนาะไอ้นี้โทษผมให้เพิ่มเอง เพิ่มไปเมื่อกี้ตอนเย็นแล้วไอ้โปรแกรมเมอร์ก็ทำก่อนเที่ยงแล้วก็มาเนี่ยได้คุยกันตอนนี้ นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นทำไม เพราะว่ารอบที่แล้ว ปีที่แล้ว provider ทำหน้าที่เป็นผู้ประสานงานครับ เอาผู้ด้อยโอกาส ผู้ยากลำบากมาถึงเนี่ยแล้วเอาวิทยากรมา แล้วก็จัดโรงแรมจัดอาหารจ่ายค่าเดินทางจบ ไม่เกิดอะไรขึ้นเลยครับ เราคาดหวังให้ provider เป็นนักจัดการศึกษา แต่มันไม่ไปอ่ะ เพราะอะไรเนี่ยเพราะช่องผลลัพธ์แบบนี้ในกิจกรรมมันไม่เกิดเพราะเขาไม่ได้เรียนรู้ในกระบวนการแบบนี้ ฉะนั้นหัวใจหลักๆก็คือ ผมเชื่อว่า ทุกกิจกรรมช่องนี้ต้องมีครับ แล้วก็ช่องนี้ต้องมี ถ้าบังคับครับ พี่เลี้ยงดูไว้ทุกคนเนาะช่อง provider ต้องมีครับในทุกกิจกรรมและช่องผู้ด้อยโอกาสต้องมี ช่องอื่นขึ้นกับสถานการณ์ แต่ถ้าบังคับคือต้องคือ เราอุตส่าห์ทำงานนั่งทีไม่เรียนรู้เลยเหรอ เป็นไปไม่ได้ครับต้องมีครับต้องวิเคราะห์แล้วก็ถอดออกมาให้ดี นะครับ เนี่ย บอกว่าถ้าไม่เขียนช่องนี้คือบางท่าบังคับเลยก็ได้เนาะน้อง
บางกิจกรรม มันก็อาจจะไม่มีจริงๆครับ
บางกิจกรรมเช่นประชุมทีมมันก็ไม่มีอะไร นะแต่ถ้ากิจกรรมที่ทำร่วมทั้งหมดมันจะเกิดขึ้นแต่ผมอยากให้มีทั้งสองช่องนี้นะครับเพราะว่า
อ่า
ต้องบอกจริงๆคือเราทำการศึกษาเนาะไม่ใช่พัฒนาอาชีพ ต้องกลับไปโจทย์เดิมก็คือว่าเรากำลังจัดการศึกษาผ่านอาชีพ ผมย้ำเนาะไม่ใช่ทำโรงน้ำ ไม่ใช่ทำแบบนี้ มากมาย มันอาชีพที่ว่าเป็นแค่เครื่องมือเพื่อยกระดับคนนะครับ มีอีกไหมน้องที่ให้พี่ต้องช่วย บี
หมดแล้ว
หมดแล้วนะ
ครับ
อันนี้ก็ตัวผลลัพธ์ทั้งหมดที่ผมนั่งดูเมื่อกี้ก็คือว่าก็อยู่ในตัวโครงการของเราเนาะ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้ก็ตัวชี้วัดความสำเร็จก็ไปตาม process ที่เรามีอยู่ครับ
ช่วงนี้มีคนสงสัยอะไรไหมคะ
สงสัยไหมครับ มีรางวัลเหมือนกันครับ
พี่พงษ์มาเองค่ะ กลับไปทำได้ใช่ไหมคะ โอ้ยตบมือให้กลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่งกลุ่มพี่หนุ่ม
โอ้ ย
ค่ะ
ไหน ไหน ไหนลองเล่าหน่อยที่คิดเห็นยังไงกับประเด็นนี้เมื่อกี้ กำลังศึกษาอยู่เนาะ อย่าโกรธนะครับที่ผมเพิ่มช่องที่ลำบากแล้วขึ้นไปเนาะ แต่ว่า ประเด็นก็คือว่าเรากำลังจัดการศึกษาซึ่งเราก็ต้องทำหน้าที่เป็นนักเรียนรู้ไปด้วยก่อน นะครับ อ่ะ ครับไม่มีอะไรที่
จริงๆแล้วผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีนะครับพี่พงศ์เพราะว่าส่วนใหญ่ชุมชนจะตอบโจทย์เฉพาะเรื่องของเชิงปริมาณเป็นหลัก แต่ถ้าแบบนี้ได้นี่มันอาจจะวิเคราะห์ในเชิงคุณภาพได้เลยนะครับตั้งแต่1กิจกรรม4-5 ข้อที่อยู่ในหน่วยนะครับนี่คือคุณภาพ ส่วนปริมาณก็คือเชิงสุดท้ายที่พี่ตั้งไว้นะครับผมว่ามันจะได้ทั้งหมดแหละแล้วพวกเราเองจะได้เรียนรู้ด้วย อย่างน้อยอะไรนะ provider เหรอ provider อย่างพวกเราเนี่ยจะได้ไปขยายผลเครื่องมือนี้ต่อครับขอบคุณครับพี่
เพราะว่าพวกเราก็ใช้เครื่องมือนี้ไปทำงานต่อกับแหล่งทุนอื่นๆเนาะ นะครับ ซึ่ง ผมเชื่อว่าผลลัพธ์ที่เกิด ผลที่เกิดขึ้นอาชีพน่ะ มันไม่เท่าไหร่หรอกครับแต่ถ้าเกิดผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับท่านมันสามารถเขาเรียกมันไปเป็น สมบัติที่พาไปใช้ต่อทั้งชีวิตครับ ตัว K ย้ำนะครับเวลาเอาไปนึกถึง KAS ครับในช่องนี้ไม่มีอะไรมากตัว K ตัวความรู้ ตัว A attitude คือทัศนคติที่มันเปลี่ยนไปจากที่ไม่เคยเชื่อกลับมาเชื่อ ไม่เคยคิดกลับมาคิด เนาะทักษะ ไม่เคยได้เขียนแต่มาเขียน ไม่เคยได้พูดแต่มาพูด ทักษะอีกมากมายครับลองไปค้นหาดูครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะต้องขอบคุณคุณสมพงษ์หลีเคาะด้วยนะคะ